เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเปิดเกม Flyff สองหน้าจอนะครับ หรือจะ สาม สี่ ห้า หก หน้าจอแล้วแต่คนที่มี ไอ ดี ไลน์เยอะๆนะครับ ว่ามันเปิดยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู พอดีมีคนยังเปิดกันไม่เป็นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันครับ คลิปนี้ก็สอนง่ายๆนะ สั้นๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดเกมจอแรกขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการเข้าจอแรกหลายคนน่าจะเข้ากันได้อยู่แล้วนะฮะ ก็เปิด ไลน์ POD แล้วก็ล็อกอินเข้ามานั่นเองนะฮะส่วนจะเปิด ไอ ดี ที่สองนะฮะ ไปที่ ไลน์ POD ครับ กด Log Out นะครับ ชื่อตัวเองนะฮะ แล้วก็ Log Out ออกฮะ โอเค พอเรา Log Out เสร็จปุ๊บ ให้ใส่ ไอ ดี ใหม่ที่จะเข้า ไลน์ ไอ ดี ครับ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ไอ ดี ใหม่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปตรงเนี้ยฮะ แล้วก็ล็อกอินได้เลยครับ อ่ะ แต่ผมใส่ก่อนนะโอเค พอเราทำการใส่ ไอ ดี ไลน์ ใหม่เข้าไปแล้วนะครับ กดเริ่มเกมได้เลยครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งทีนี้ตัวเกมมันก็จะเด้งเข้ามาให้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่สองนะฮะ ก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลยฮะ เดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บ อ่า อ่า นี่ครับเรียบร้อยนะครับ สองจอแล้วนะครับ ตอนนี้ หรือใครจะเปิด เอ่อ สี่จอ ห้าจอ แปดจออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามี ไอ ดี ไลน์ เยอะๆนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาสอนเปิด สองจอนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ก็หลายคนที่ยังไม่รู้ก็ลองไปทำกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ